สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักโรแมนติกเรื่องแผนลวงบ่วงบุพเพ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 20 ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ณรัญญาเฝ้าครุ่นคิดถึงเรื่องที่เพชรลดาเอ่ยขึ้นที่โต๊ะอาหาร เธอเดินกลับไปกลับมาอยู่ตรงหน้าประตูที่ติดกับระเบียงห้องนอนด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเคร่งเครียด สุดท้ายมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตูกระจกบานดังกล่าว พร้อมกับเหม่อมองและครุ่นคิดถึงแต่เรื่องนี้โดยไม่รับรู้ถึงการมาของภูผา ชายหนุ่มเดินเข้าไปโอบกอดเธอไว้จากทางด้านหลัง กำลังคิดอะไรอยู่ครับ หน้าถึงได้เคร่งเครียดขนาดนี้ณรัญญาหันไปมองใบหน้าของชายหนุ่มที่อยู่ห่างจากใบหน้าของเธอเพียงเล็กน้อย ลันกำลังคิดถึงเรื่องที่แม่ดาวพูดกับเราที่โต๊ะอาหารเมื่อเช้านี้ค่ะ เรื่องงานแต่งงานของเราน่ะเหรอ ภูผาพูดพร้อมกับซุกไซซอกคอหอมกรุ่นของภรรยาอย่างหลงไหล ถึงแม้ว่านรัญญาจะไม่ได้ขัดขืน แต่เธอก็ยืนตัวสั่นจนเขาจับความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ดี ชายหนุ่มยอมรับกับตัวเองว่าเขาเริ่มมีใจเอนเอียงให้เธอ ยิ่งได้อยู่ใกล้ชิด ก็ยิ่งทำให้เขารู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่เขาเฝ้ารอมาตลอดชีวิต ภูผารู้สึกมีความสุขและรู้สึกชินเวลาที่มีหญิงสาวอยู่เคียงข้างทั้งในยามหลับและยามตื่น แม้ว่าจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายที่ลึกซึ้งก็ตามที ทำไมคุณถึงตัวสั่นแบบนี้ละลัน หรือว่าคุณกลัวผม คุณภูอย่ามาเฉยไฉออกนอกเรื่องสิคะ ปล่อยลันก่อนค่ะ ลันต้องการคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆนะคะ ณรัญญาพูดพร้อมกับพยายามปลดพันธนาการของภูผาออกจากตัว แต่ว่าชายหนุ่มไม่ยอม เขาหมุนตัวเธอให้หันมาเผชิญหน้า พร้อมกับกอดกระชับแนบชิดยิ่งกว่าเดิม ก่อนจะค่อยๆโน้มใบหน้าไปจูบแก้มนวลของภรรยา เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้ปัดป้องก็ยิ่งได้ใจ แต่ก่อนที่เขาจะมอบจุมพิตร้อนแรงให้กับเธอนั้น เขาก็ได้ยินประโยคเด็ดหลุดออกมาจากปากของเธอเสียก่อน จูบละ20,000นะคะคุณภู คำตอบของณรัญญา มีผลทำให้ภูผาหลุดหัวเราะออกมา ลัน คำพูดของคุณทำให้ผมเสียฟีลลิ่งไปเลย ดีแล้วล่ะค่ะที่เป็นแบบนั้น เราจะได้มาพูดเข้าเรื่องกันสักที ณรัญญาพาตัวเองหลุดออกมาจากอ้อมกอดของเขา และเดินเลี่ยงไปยืนคุยให้ห่างจากตัวเขาพอประมาณ กะว่าไม่ให้เขาเอื้อมมือมาถึงตัวเธอได้ คุยเรื่องงานแต่งงานของเราสองคนน่ะเหรอ ใช่แล้วค่ะ คุณภูไม่รู้สึกเครียดบ้างเลยเหรอคะทำไมผมต้องเครียดด้วยล่ะ หมายความว่าคุณภูเห็นด้วยกับความคิดของแม่ดาจริงๆเหรอคะ ก็แล้วทำไมจะต้องไม่เห็นด้วย ผมว่ามันเป็นความคิดที่ดีออก ในเมื่อเราสองคนก็จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ถ้าจะจัดพิธีแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน คุณภูอย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้สิคะ ว่าเรื่องของเรามันเป็นแค่เรื่องสมมุติ และเป็นเพียงละครฉากหนึ่งเท่านั้น ลัน คุณก็น่าจะรู้จักนิสัยแม่ของผม อะไรก็ตามที่ท่านตัดสินใจไปแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้หรอก แล้วก็เลยต้องยอมทำตามใจท่าน โดยการเข้าพิธีแต่งงานกันเหรอคะ ตามน้ำไปก่อนละกัน เพราะถ้าขืนเอาเรือไปขวางตอนนี้ เห็นทีจะมีแต่เจ็บตัว ภูผาพูดพร้อมกับเดินไปนั่งที่เตียงนอน และตบที่ว่างข้างตัวเป็นเชิงชวนให้หญิงสาวมานั่งลงตรงนี้ แต่ณรัญญาไม่ยอมหลงกลง่ายๆ คุณกังวลอะไรเหรอลัน หรือว่าคุณรังเกียจที่จะแต่งงานกับผม มันไม่ใช่เหตุผลนั้นหรอกค่ะ แปลว่าคุณเองก็เต็มใจที่จะแต่งงานกับผมใช่ไหม อย่าพูดจาออกนอกเรื่องได้ไหมคะคุณภู โอเค ผมไม่ออกนอกเรื่องก็ได้ บอกผมมา คุณมีปัญหาอะไร ณรัญญาเดินลงไปนั่งข้างตัวภูผา ก่อนที่จะพูดถึงปัญหาของตนเอง คุณก็รู้นี่คะ ว่าลันไม่อยากให้แม่รู้ว่าลันมารับจ้างจดทะเบียนเป็นเมียกำมะลอของคุณ เราก็ไม่จำเป็นต้องบอกท่านถึงเรื่องนี้ แล้วจะให้ลันอธิบายกับแม่ว่ายังไงล่ะคะ ที่จู่ๆก็มาจดทะเบียนสมรสกับคุณ และก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านคุณโดยที่ไม่ได้บอกท่านก่อน ก็บอกแค่ว่าคุณกับผมรักกัน และที่เราต้องรีบจดทะเบียนสมรสกันโดยพลการนั้น ก็เป็นเพราะว่าผมกลัวว่าทางครอบครัวของผมจะกีดกันไม่ให้เราใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ผมว่าใช้เหตุผลนี้ดีที่สุด แต่ฉันก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดี ที่แม่ดาจะจัดงานแต่งงานให้เรา เหตุผลล่ะ อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้น ก็คุณเป็นคนบอกลันเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าอะไรก็ตามที่แม่ดาต้องการแล้ว ไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงความคิดของท่านได้ ใช่ แล้วยังไง ก็ถ้าครั้งนี้เราปล่อยให้ท่านบังคับให้เราเข้าพิธีแต่งงานกัน และถ้าเกิดคราวหน้าแม่ดาต้องการอะไรจากเรามากไปกว่านี้ เราจะทำยังไงกันดีคะ คุณหมายถึงเรื่องอะไร ลองคิดให้ดีๆสิคะคุณภู คนที่แต่งงานกันแล้ว เขายังต้องการอะไรอีก ภูผาเผยยิ้มออกมาทันทีที่รู้ทันความคิดของอีกฝ่าย คุณหมายถึงลูกของเราใช่ไหม ก็ใช่นะสิคะ และรู้สึกกังวลว่าถ้าแม่ดาเกิดบอกว่าอยากอุ้มหลาน และพยายามเร่งรัดให้เรามีลูกด้วยกัน ถึงตอนนั้นเราจะทำยังไงกันดีคะ ไม่เห็นจะยากเลย เราก็มีลูกด้วยกันสัก 2-3 คน เพื่อให้แม่ผมได้ชื่นชมหลานสมใจท่าน แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วจริงไหม ภูผาพูดได้อย่างหน้าตาเฉย โดยแกล้งทำเป็นลืมเงื่อนไขที่เขาเคยบอกไว้กับหญิงสาว ก่อนที่เธอจะมารับงานนี้ แต่คุณภูเคยบอกกับลันว่าเราจะเป็นคู่สามีภรรยากันทางนิตินัยเท่านั้นนะคะ ใช่ ผมเคยพูดแบบนั้นจริง แต่อะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นี่ลัน มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นี่แหละค่ะคุณภูที่ทำให้ลันกังวล แต่น่าแปลกที่คุณภูกลับไม่รู้สึกกังวลสักนิด ที่ผมไม่กังวล เพราะเหตุการณ์ที่คุณพูดมันยังไม่มาถึง ผมว่าคุณมองอะไรข้ามช็อตเกินไป ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำอย่างเร่งด่วน ก็คือพาผมไปทำความรู้จักกับครอบครัวของคุณโดยเร็วที่สุด คุณต้องการพบแม่ของลันเหรอคะ พบทุกคนในครอบครัวคุณ ครอบครัวของลันก็มีแต่ลันกับแม่เพียงสองคนเท่านั้นแหละค่ะ แม่ของคุณทำงานอะไร แม่เปิดร้านขายดอกไม้ค่ะ ร้านก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร มีแค่แม่ของลัน และเด็กที่แม่จ้างมาช่วยงานในร้านอีกหนึ่งคนเท่านั้น ลัน คุณพาผมไปพบแม่ของคุณหน่อยได้ไหม ไปวันนี้เลยนะ วันนี้ไม่ได้หรอกค่ะคุณภู เพราะลันยังไม่พร้อม ช้าหรือเร็ว คุณก็ต้องพาแม่ของคุณมาพบกับพ่อแม่ของผม เพื่อตกลงเรื่องงานแต่งงานของเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงวันนั้น คุณควรจะพาผมไปทำความรู้จักกับแม่ของคุณก่อน ฉันไม่คิดว่าแม่จะยอมเล่นละครกับเราหรอกนะคะคุณภู หรือถ้าท่านยอมก็อาจจะแสดงได้ไม่แนบเนียนพอ ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ดาสงสัยขึ้นมา มันจะยุ่งกันใหญ่ บอกได้อย่างเดียวเลยว่าจบเห่แน่ เราไม่จำเป็นต้องบอกให้ท่านรู้นี่ ว่าเรื่องของเรามันเป็นแค่การแสดงละครฉากหนึ่งเท่านั้น เมื่อท่านไม่รู้ ท่านก็จะเป็นตัวของตัวเอง ผมว่าดีซะอีกที่ท่านไม่รู้ความลับของเรา เพราะท่านจะได้ไม่แสดงพิรุธอะไรให้พ่อกับแม่ของผมสงสัย ว่าแต่คุณจะพาผมไปแนะนำให้รู้จักกับแม่ของคุณเมื่อไหร่ดีล่ะ ขอลันคุยกับแม่ก่อนนะคะคุณภู อย่าช้านักนะลัน เพราะแม่ผมคงไม่ให้เวลาเราสองคนนานนักหรอก ถ้าขืนเราช้า แม่ของผมอาจจะมีคำสั่ง ให้คุณพาท่านไปพบกับแม่ของคุณ แบบที่เรียกว่าบุกถึงถิ่น โดยไม่ทันให้แม่ของคุณมีโอกาสได้ตั้งตัว พรุ่งนี้ลันจะลองไปคุยกับแม่ค่ะ คุณก็พาผมไปแนะนำให้แม่ของคุณรู้จักด้วยเลยสิ จะได้ไม่เสียเวลา ผมจะได้ไปรู้จักบ้านของคุณด้วย ก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้ลันจะพาคุณไปพบกับแม่ของลัน แต่คุณแน่ใจแล้วเหรอคะคุณภู ว่าอยากจะเข้าพิธีแต่งงานกับรัน ใช่ ผมอยากแต่งงานกับคุณ ผมพูดจริงนะ ไม่ได้ล้อคุณเล่น ภูผาพูดออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของตนเอง เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับณรัญญาจริงๆ และมีความรู้สึกว่าเรื่องของเรามันชักจะยุ่งยาก และมีทีท่าว่าจะบานปลายมากไปกว่าที่ลันเคยคิดไว้ซะอีก คุณเคยคิดไว้ว่ายังไงเหรอลัน ก็คิดแค่ว่าจดทะเบียนสมรสกับคุณ และอยู่กับคุณอย่างเพื่อนสักระยะหนึ่ง จากนั้นเมื่อคุณจัดการกับปัญหาของคุณได้เรียบร้อยเมื่อไหร่ เราก็จะแยกทางกัน แล้วไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเราจะไม่ต้องแยกทางกันจริงๆ คุณเองก็ไม่ต้องเป็นม่ายหย่ากับสามี เอาน่า เรื่องอนาคตก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีไหม ตอนนี้ทำใจให้สบาย อย่าคิดอย่าเครียด เชื่อใจผมนะ ปัญหาทุกอย่างเราแก้ไขได้ และผมมั่นใจว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดี ในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง ที่บ้านพิพัฒน์สัจกุลได้มีโอกาสต้อนรับท่านรัฐมนตรีพาณิชย์และบุตรสาวของเขา หลังจากที่ได้ยินเสียงรถมาจอดที่หน้าบ้าน เพชรลดาก็เอ่ยปากถามแม่บ้านคนสนิท ใครมาน่ะน้อม น้อมเดินไปดูก่อนจะกลับมาแจ้งให้ประมุขทั้งสองของบ้านพิพัฒน์สัจกุลทราบ เพื่อนของคุณผู้ชายค่ะ พบ คุณนัดเพื่อนมาที่นี่เหรอคะ ผมไม่ได้นัดใครนะ และทั้งคู่ก็ได้รับคำตอบว่าแขกปริศนาที่มาเยือนนั้นคือใคร เมื่อเด็กรับใช้เชิญธนินและปิยวดีเข้ามาในห้องนั่งเล่น นึกว่าใครที่แท้ก็ท่านรัฐมนตรีคนดังนี่เอง ถ้านายเรียกฉันว่าท่านรัฐมนตรีอีกครั้งแล้วก็โดนเตะแน่ นั่งก่อนสิ ลมอะไรหอบนายมาถึงที่นี่ได้ ลมแห่งความคิดถึงนายละมั้ง สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า ปิยวดีวางกระเช้าไว้ข้างตัว ก่อนจะนั่งลงและทำความเคารพผู้ใหญ่ทั้งสอง ก้องภพและเพชรดารับไหว้อีกฝ่ายอย่างพองาม นายมาหาฉันถึงที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่า ก็เยวดีนะสิ เซาซีให้ฉันพามาที่นี่ วดีอยากจะมาขอบคุณคุณป้าที่ให้โอกาสวดีไปเดินแบบการกุศลในคืนที่ผ่านมาค่ะ นึกว่าเรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ป้าต่างหากที่ต้องขอบใจหนู ที่อุตส่าห์สละเวลามาช่วยงานการกุศลของสมาคม ขอบใจนะจ๊ะ วดีเขาเตรียมกระเช้าผลไม้มาฝากคุณดาด้วยครับปิยวดียกกระเช้าผลไม้ไปมอบให้เพชรลดา ซึ่งอีกฝ่ายก็รับไว้ ความจริงไม่จำเป็นต้องจัดหาอะไรมาให้ป้าหรอกนะจ๊ะ ยุ่งยากเปล่าๆ ไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ วดีตั้งใจจะนำกระเช้านี้มาขอบคุณป้าดากับลุงพบด้วยใจจริงเลยค่ะ ขอบใจนะจ๊ะ เพชรลดาสั่งให้น้อมยกกระเช้าดังกล่าวไปเก็บ คุณภูไม่อยู่บ้านเหรอคะปิยวดีถามเมื่อไม่เห็นภูผาอยู่ภายในห้องนั้นด้วย อยู่จ้ะ ก็คงอยู่แถวๆนี้แหละ หนูถามทำไม หรือว่ามีธุระอะไรกับนายภู เพชรลดาแซงทำเป็นไม่รู้ ทั้งที่เธอรู้ดีว่าการที่ปิยวดีลบเล้าให้บิดาของเธอพามาที่นี่ ก็เพื่อจะมาพบภูผา หาใช่ตั้งใจจะมาขอบคุณเธออย่างที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง วดีไม่ได้มีธุระอะไรกับคุณภูหรอกค่ะ เพียงแต่ไม่เห็นคุณภูอยู่ที่นี่วดีก็เลยถามดู สงสัยว่าจะอยู่กับหนูรัน วันหยุดแบบนี้ถ้าไม่มีธุระอะไรที่ไหน ในภูก็มักจะใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับหนูรัน ก้องภพตอบปิยวดี และได้หันไปชวนสองพ่อลูกอยู่กินข้าวเย็นด้วยกัน ธนิน นายกับหนูวดีอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนสิ หนูรันทำอาหารอร่อยนะ ใครก็ตามที่ได้ชิมฝีมือการทำอาหารของหนูรันแล้วก็เป็นต้องติดใจทุกคน ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้พิสูจน์คำพูดของนายด้วยตัวเอง วันนี้ผมกับลูกขอฝากท้องไว้ที่บ้านคุณดาสักวันนะครับ ยินดีค่ะ หลังจากนั้นก็หันไปสั่งแม่บ้านคนสนิทว่าให้จัดอาหารเพิ่มอีก2ที่ ค่ะคุณผู้หญิง วดีไม่ทราบมาก่อนเลยว่าคุณลันต้องลงมือเข้าครัวทำอาหารด้วยตัวเอง ความจริงไม่เห็นจะต้องลงไปทำเองเลยนี่คะ งานแบบนี้มันเป็นงานของพวกคนใช้เขาทำกัน ส่วนหนึ่งเธอรู้สึกสะใจที่ได้ยินว่ามารหัวใจของเธอต้องลงไปทำงานต่ำๆที่พวกคนใช้ทำ งานที่หนูพูดมา ป้าก็เคยทำมาก่อนนะจ๊ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ป้ามีเวลาว่าง ป้าก็มักจะเข้าครัวทำอาหารให้ลุงพบกับนิภูกินอยู่บ่อยๆ มาห่างไปก็ตอนที่รันย้ายเข้ามาที่นี่ จากคำพูดของเพชรดาทำให้คณินรับรู้ได้ว่าเธอไม่ค่อยจะพอใจ ที่ปิยวดีพูดออกไปเช่นนั้นทำให้เขาต้องพูดแก้ตัวให้กับบุตรสาวของตนเอง คุณดาอย่าไปถือสาคำพูดของวดีเลยนะครับ เพราะวดีไม่เคยต้องทำงานประเภทนี้มาก่อน วดีพูดผิดตรงไหนเหรอคะพ่อ งานต่ำๆแบบนี้มีแต่คนใช้เท่านั้นแหละค่ะที่ต้องทำ แต่เมื่อหญิงสาวหันไปเห็นสายตาของเพชรดาที่มองมาที่เธอนั้น ก็ทำให้เธอรู้ตัวว่าตนเองได้พูดอะไรผิดพลาดไป เธอจึงรีบพูดแก้ตัว ป้าดาอย่าเพิ่งเข้าใจวดีผิดนะคะ ที่วดีพูดแบบนี้วดีไม่ได้หมายถึงป้าดาค่ะ หนูวดีคงจะไม่รู้ว่าผู้ชายส่วนใหญ่มักจะไปไหนไม่รอด ก็เพราะเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงนี่แหละ จริงเหรอคะลุงพบ จริงสิ ถ้าอย่างนั้นวดีคงต้องมาขอเรียนรู้เรื่องเสน่ห์ปลายจวักจากป้าดาบ้างแล้วล่ะค่ะ หรือไม่ก็คงต้องขอร้องให้คุณลันช่วยสอนวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในช่วงจังหวะนั้นเองที่ณรัญญาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น และก็พบว่าบิดามารดาของภูผาไม่ได้นั่งอยู่ด้วยกันตามลำพัง แต่มีแขกรับเชิญอีก2คน หญิงสาวยกมือไหว้คณินอย่างอ่อนช้อยสวยงาม สวัสดีค่ะอาคณิน คณินรับไหว้หญิงสาวเขาลูกก่อนจะบอกว่า วันนี้เขาและบุตรสาว จะขอมาชิมฝีมือการทำอาหารของณรัญญา ด้วยความยินดีค่ะ รันทำอาหารเสร็จพอดี และกำลังจะเข้ามาเชิญคุณพ่อกับแม่ดาไปกินอาหารร่วมกัน ขอเชิญอาคณินกับคุณวดีด้วยค่ะ อาหารพร้อมแล้วเหรอลูก ก้องภพถาม กำลังจัดโต๊ะอยู่ค่ะ ในภูหายตัวไปไหนซะล่ะ เพชรดาเอ่ยถามลูกสะใภ้ คุณภูขอตัวขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะแม่ดา อีกสักครู่ก็คงจะลงมา รันขอตัวไปดูแลเรื่องการจัดโต๊ะอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวค่ะคุณลัน วดีขอตามไปช่วยคุณลันจัดโต๊ะอาหารด้วยคนได้ไหมคะณรัญญาไม่เข้าใจว่าเหตุใดปิยวดี จึงเสนอตัวขอตามไปช่วยเธอจัดโต๊ะอาหาร และถึงแม้จะไม่รู้จุดประสงค์ของอีกฝ่าย แต่ก็ยินยอมเอ่ยปากอนุญาต ได้สิคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ วดีขอตัวสักครู่นะคะ ปิยวดีเอ่ยปากบอกผู้ใหญ่ทั้งสามในที่นั้นก่อนจะเดินตามณรัญญาออกไป เมื่ออยู่กันตามลำพังปิยวดีก็เปิดฉากทันที วดีไม่อยากรู้มาก่อนเลยว่าคุณลันต้องลงมือทำอาหารให้ทุกคนกินด้วยตัวเองลันชอบทำอาหารค่ะแปลกนะคะที่คุณลันชอบทำงานของพวกคนใช้ไม่คิดว่าจะเป็นการไปแย่งงานของพวกเขาเหรอคะณรัญญาหันมามองหน้าปิยวดีเพื่อสังเกตว่าอีกฝ่ายจงใจที่จะพูดเช่นนั้นหรือว่าไม่ได้ตั้งใจเพียงแต่พลั้งปากพูดออกมาเท่านั้นซึ่งปิยวดีก็แสร้งทำเป็นตกใจพร้อมกับยกมือขึ้นปิดปากของตนเองนี่วดีพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมออกไปหรือเปล่าคะถ้าคำพูดของวดีทำให้คุณรันไม่สบายใจแล้วก็ต้องขอโทษคุณรันด้วยนะคะ วดีไม่ได้ตั้งใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะรันไม่ถือสาเรื่องพวกนี้หรอกค่ะคุณรันคงไม่โกรธวดีใช่ไหมคะที่วดีแวะมากินอาหารที่นี่ พอดีคุณภูเคยชวนวดีให้ลองมาชิมฝีมือการทำอาหารของคุณรันตอนแรกวดีก็ปฏิเสธนะคะแต่คุณภูนะสิคะชวนแล้วชวนอีกวดีก็เลยต้องรับปากคุณภูจะมาเพียงลำพังก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะสมวดีก็เลยตัดสินใจชวนคุณพ่อมาด้วยพวกเราคงไม่ได้มารบกวนคุณรันมากเกินไปใช่ไหมคะ ไม่หรอกค่ะที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอลุงพบกับป้าดาเล่าให้วดีฟังว่าคุณรันทำอาหารเก่งเห็นทีวดีคงจะต้องขอร้องให้คุณรันช่วยสอนวดีบ้างแล้วล่ะค่ะคุณรันคงจะไม่ปฏิเสธวดีใช่ไหมคะ ถ้าคุณวดีสนใจและอยากที่จะเรียนรู้จริงๆรันก็ยินดีค่ะจริงเหรอคะถ้าอย่างนั้น วดีคงจะต้องแวะมาที่นี่บ่อยๆจะได้มาให้คุณรันสอนให้วดีทำอาหารวดีอยากทำอาหารเก่งเหมือนคุณรันค่ะ เรารีบไปกันดีกว่านะคะเพราะใกล้จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วปิยวดีพยักหน้าพร้อมกับเดินตามณรัญญาไปที่ห้องอาหารและก็พบว่าเด็กรับใช้กำลังช่วยกันนำอาหารมาวางที่โต๊ะณรัญญายืนกำกับดูแลความเรียบร้อยทุกอย่าง โดยมีปิยวดียืนดูอยู่ไม่ห่าง ในช่วงนั้นเองที่ภูผากำลังจะเดินเข้ามาที่ห้องอาหาร เขาสังเกตเห็นปิยวดียืนอยู่ภายในห้องนั้น ก็รู้สึกแปลกใจวดีมาทำอะไรที่นี่ ภูผาพึมพำกับตัวเองเบาๆจากนั้นก็เดินเข้าไปกอดณรัญญาไว้จากทางด้านหลังพร้อมกับแก้มสูดดมใกล้ๆแก้มนวลของเธอ หอมจังเลย กลิ่นอาหารใช่ไหมคะ ใครบอก แก้มของคุณต่างหากที่หอม พูดจบภูผาก็จูบแก้มณรัญญาฟอดใหญ่ การกระทำของชายหนุ่มอยู่ในสายตาของปิยวดีตลอดเวลาเธอรู้สึกริษยาและเกลียดชังณรัญญา ที่อีกฝ่ายมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับภูผา ชายหนุ่มที่ตนเองหมายตาไว้ภูคะทำแบบนี้ไม่อายคนอื่นบ้างหรือไงคะ คุณวดีก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ภูผาหัวเราะก่อนจะหันไปทักทายปิยวดี สวัสดีครับคุณวดี ลมอะไรหอบคุณมาถึงที่นี่ได้ ก็ลมแห่งความคิดถึงคุณภูไงคะ ที่ทำให้วดีต้องแวะมาที่นี่ปิยวดีตอบทีเล่นทีจริงก่อนจะพูดแก้ตัว วดีล้อเล่นค่ะ ที่จริงวันนี้วดีนำกระเช้าผลไม้มาขอบคุณป้าดานะคะ ที่ท่านยอมให้วดีมีส่วนร่วมในงานการกุศลเมื่อคืนวาน ครับ ภูผาพูดกับปิยวดีเพียงแค่นั้น ก่อนจะหันไปพูดกับนรัญญา ทำไมวันนี้รันถึงได้ให้เด็กจัดโต๊ะอาหาร6ที่ล่ะครับ นอกจากคุณวดีแล้ว ยังมีใครมากินอาหารร่วมกันกับเราอีกเหรอครับ หรือว่าเป็นนายจา ไม่ใช่คุณจาหรอกค่ะ แต่เป็นคุณอาคณิน ในช่วงนั้นเอง ที่ผู้ใหญ่ทั้ง3คนพากันเดินเข้ามาในห้องอาหาร ภูผาหันไปทำความเคารพคณิน จากนั้นก้องภพก็ชักชวนให้ทุกคนรับประทานอาหารร่วมกัน โดยปิยวดีเลือกที่จะนั่งติดกับภูผา ซึ่งโดยปกติแล้วที่ตรงนั้นจะเป็นที่นั่งของนรัญญา วดีนั่งตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ ปกติที่ตรงนั้นเป็นที่นั่งของหนูรัน ก้องภพชี้แจงด้วยรอยยิ้ม วดีขอโทษค่ะ วดีไม่ทราบจริงๆว่าที่ตรงนี้เป็นที่นั่งของคุณลัน ถ้าอย่างนั้นวดีย้ายไปนั่งตรงอื่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องย้ายที่นั่งหรอกค่ะคุณวดี ลันนั่งตรงไหนก็ได้ค่ะ เมื่อทุกคนลงมือกินอาหารร่วมกัน ธนินกับวดีถึงกับเอ่ยปากชมนรัญญาว่าอาหารที่เธอทำในวันนี้อร่อยมาก สมกับที่ก้องภพพูดไว้จริงๆ นั่นสิคะพ่อ เห็นทีวดีคงต้องมาที่นี่บ่อยๆ เพื่อมาเรียนรู้วิธีการทำอาหาร เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำอาหาร ถามป้าดาหรือยังว่าอยากที่จะสอนเราหรือเปล่า วดีไม่รบกวนเวลาของป้าดาหรอกค่ะพ่อ แต่วดีจะมาเรียนรู้เคล็ดลับวิธีการทำอาหารให้อร่อยจากคุณลันต่างหากค่ะ และคุณลันก็รับปากแล้วว่า เธอจะเป็นคนสอนวิธีการทำอาหารให้วดี วดีต้องขออนุญาตลุงพบกับป้าดาล่วงหน้านะคะ ที่วดีต้องมาที่นี่บ่อยๆ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ ก้องภพเอ่ย เพชรลดารู้จุดประสงค์หลักของปิยวดีเป็นอย่างดีว่า การที่เธอต้องการมาที่นี่บ่อยๆเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อมาเรียนรู้วิธีการทำอาหารจากนรัญญา แต่ต้องการที่จะพาตัวเองเข้ามาใกล้ชิดกับภูผา นรัญญาเองก็รู้สึกเช่นนั้น เพียงแต่เธอไม่ได้เอ่ยวาจาอะไรออกมา หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ คณินและปิยวดีก็ขอตัวกลับเพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อน ความสนุกของ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ใน EP หน้า มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อภูผาจะต้องเผชิญหน้ากับมารดาของนรัญญา คลิปหน้ามีคำตอบค่ะ สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ